อันนี้เป็นยำกุ้งสดนะหกสิบบาทนะแซ่บๆเลยนะ เดี๋ยวยังไม่ทักทายเจเปิ้ลนะเดี๋ยวทักทายเจเปิ้ลนะครับ
กดได้เลยนะคะ
นี่ยำสองคนรอไม่นานนะ
ยำมะม่วงกุ้งสดได้แล้วจ้า
เจเปิ้ลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเบสสวัสดีจ้า กำลังยุ่งเลยนะครับลูกค้า ปักที่หลักปักที่หลักเลยครับ
ต่อด้วยยำไข่แมงดานะคะ ไข่แมงดายำกุ้งสดได้แล้วจ้า นะแป๊บนึง ของเด็ดอย่างนี้นะ สั่งอะไรไว้คะ
ไข่แมงดาไปแล้ว
เอ่อยำเล็บมือนางนะคะ
ดูยำเล็บมือนางนะ เล็บมือนางนี่หกสิบบาทนะครับ
จ้าได้แล้วค่ะ
ลูกค้าเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูยำขาไก่หกสิบบาทนะ
พี่เผ็ดไหมคะ
ยำขาไก่หกสิบบาทนะครับ
ยำหอยนางรมน้ำตาลยำไข่ปูต้มยำทะเลน้ำใส
เอาถ้วยไหมคะ
หอยนางรมไม่ใส่
หกสิบค่ะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับเจ๊
ยำหอยนางรมไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
หอยนางรมไม่ใส่น้ำตาลนะ แปดสิบบาทนะครับเมนูนี้
ขอบคุณค่ะ
หอยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นหอยบ้านแกะสดๆกันเลยค่ะ
หอยบ้านแกะสดใหม่เลยนะแล้วก็มาส่งที่ร้านเลยนะครับ
เด็ดอันนี้ใส่ถุง แล้วก็ต่อด้วยยำไข่ปูไม่หวาน
ต่อด้วยยำอะไรนะ
นี่ต่อด้วยยำไข่ปูนะคะไข่ปูไม่หวานค่ะ
ไข่ปูไม่หวานนะ เจ็ดสิบบาทนะยำไข่ปู ไข่ปูเยอะๆเลยนะครับ
เนี่ยไข่ปูเดี๋ยวมีมะม่วงให้ด้วยค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะเมนูนี้นะครับ
ต่อด้วยต้มยำน้ำใส น้องเบย์ทำต่อทำต่อบินใหม่
ยำคอหมูย่างเผ็ดๆแยกน้ำยำ
อ่าเมนูเนี้ยนะคะไข่ปูก็จะเจ็ดสิบบาทนะคะ
เจ็ดสิบบาทนะยำไข่ปูนะ ให้กันแบบ จุกๆเลยนะครับไม่ต้องชั่งกิโลเลยนะ น้องเบสทำยำอะไรต่อครับ
ต่อยำคอหมูย่างแยกน้ำยำค่ะ
ยำคอหมูย่างแยกน้ำยำนะนี่ ผ่านมาชลบุรีแวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ มีทั้งตำทั้งยำนะรับประกันความแซ่บทุกเมนูนะครับ อันนี้แยกน้ำยำเหรอน้องเบส
ค่ะ
แยกน้ำยำนะ
มีนะ ค่ะใส่นมไหม มีจ้ะเอาอะไรขอเนื้อมะพร้าวเอาแต่เนื้อ
เผ็ดๆนะคะ
ใช่
ลูกค้าเน้นเผ็ดๆนะ
แล้วต่อด้วยเส้นแก้วรวมมิตรกลับบ้านเลย
จัดให้ค่ะเผ็ด
น้องเบสบอกเดี๋ยวจัดให้ชอบเผ็ดๆ ต่อด้วยยำเลยครับเจ๊
อันนี้จะเป็นต้มยำค่ะ
ต้มยำนะ ต้มยำก็เจ็ดสิบบาทนะครับ
ยายมีหมึกหล่นลงไปไหม ฮะ หมึกกระเด็นหล่นลงไปไหมดูหมึกไหม ใส่
ยำตามสั่งยำตามใจนะ
ได้แล้วค่ะ แม่ลองสี่สี่ ต่อด้วยยำเส้นเจ้ารวมมิตรนะคะ
ต่อด้วยยำเส้นแก้วรวมมิตรนะ เมนูนี้ก็หกสิบบาทนะครับ จับเครื่องกันให้แบบไม่ยั้งเลยนะครับ รับประกันความสดใหม่ทุกวันนะร้านยำเครื่องแน่นอีกหนึ่งร้านนะครับ
ได้ค่ะ
ยำเส้นแก้ว
ทานยำเชิญเลยค่ะ
นี่นะคะยำเส้นแก้วค่ะ
เส้นแก้วหกสิบบาทนะแบบนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะต้มยำน้ำใสนะคะ
ต้มยำน้ำใสนะเจ็ดสิบบาทนะนี่บอกได้ มีทั้งยำมีทั้งส้มตำมีทั้งต้มยำนะอยากกินแบบไหนสั่งได้นะครับ
สั่งอะไรไหมคะ สั่งยำอะไรไหมคะ
ยำไข่ปูแล้วก็ยำหอยสามอย่างนะครับ
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวต่อด้วยยำไข่ปูยำหอยแครงไข่ปูนี่ไม่พริกเลยใช่ไหมคะ
ของพี่สองร้อยยี่สิบค่ะ ไข่ปูไม่พริก
แม่ต่อเลยไข่ปูไม่พริกหนึ่ง
ดูไข่ปูไม่พริกก็จะเปลี่ยนกะละมังใหม่ให้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับไข่ปูไม่พริกนะ เจมี เอฟ ซี เขาฝากถามมาว่า
ว่าไงคะ
ถ้ายำอยากเห็นยำยกร้านยำยกร้านเท่าไหร่ครับเจ๊
ทั้งร้านนะคะให้หมดเลยนะคะ
ทั้งร้านเลยนะ
ทุกอย่างเลยนะคะ
ใส่ทุกอย่างในร้านเลยครับทั้งหมด
ห้าร้อยค่ะพี่
ห้าร้อยบาท
ค่ะ จะมีทั้งปูนะคะปูแล้วก็มี
นี่นะ
ทานยำอะไรดีคะดูเมนูหน้าร้านนะ
ไข่แมงดา เป็นยำสามไข่
ไข่แมงดานี่ให้ทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นยำสามไข่ให้ด้วยค่ะ
อืม
คอหมูอะไรก็ที่ในร้านเนี่ย ให้หมดเลยค่ะชุดหนึ่ง
เครื่อง คือว่าเครื่องที่เห็นในร้านนี่เจ๊ให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยำยกร้านห้าร้อยบาทนะ
ค่ะยำยกร้านสั่งได้เลยนะคะ
อืม
ห้าร้อยบาทค่ะ
ถ้ามาสั่งได้เลยนะยำยกร้านนะห้าร้อยบาทนะ
จ้า จะมีไข่ปลาเรียวเซียวหอยนางรมหอยแครงให้พร้อมเลยค่ะพี่
มีทุกอย่างในร้านคือใส่ให้หมดเลยนะเจ๊เนาะ
ค่ะเน้นได้เลยนะคะใส่น้ำปลาร้าหรือไม่ปลาร้าค่ะ
นี่นะ นี่นะนี่นะ ยำยกร้านนะ
ทานยำอะไรดีคะดูเมนูหน้าร้าน
ขอแค่ ขอแค่บอกว่ายำยกร้านนะเจ๊จัดให้ทั้งร้านเลยนะ เซลมอนด้วยไหมครับ
ด้วยค่ะพี่
เซลมอนด้วยเห็นไหม
ใส่ให้หมดเลยค่ะจ้า
คือว่าที่เห็นในร้านหน้าร้านนี่มีอะไรใส่ให้หมด
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
นี่ยำยกร้านห้าร้อยบาทนะ
ค่ะ
จ้า
ยำไปเลยใช่ไหมคะหรือแยก
นี่ได้ยินจากปากเจแล้วนะ
แยกค่ะได้ค่ะเดี๋ยวแยกให้นะคะ
อันนี้ยำหอยแครงค่ะ
อันนี้เป็นยำหอยแครงครับ
ได้ค่ะ
คิวยาวไหม
นะ
ไม่ค่ะโอเค
ได้คำตอบแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่ถามมายำยกอยากเห็นยำยกร้านนะมาสั่งได้เลยนะครับ ขอแค่สั่งว่ายำยกร้านนะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะพี่
มาสั่งว่ายำยกร้านนะห้าร้อยบาทนะ
หน้าต่อด้วยยำสามไข่ยำไข่แมงดาแยกน้ำยำหมดเลย
แมงดาให้ทั้งตัวปูให้กันจุกๆนะ
ค่ะ
สงสัยจะใส่ถุงเดียวไม่พอนะเจ๊นะยำยกร้านนี่
ต้องลองค่ะ
ต้องลองนะ <laughs>
เดี๋ยวรู้ค่ะต้องลองค่ะ
ต้องลองนะครับ
อันนี้
คุ้มนะครับห้าร้อยบาท ต้องมาลองนะยำยกร้านนะ
ของลูกค้าได้แล้วค่ะทั้งหมดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
คุ้มนะคะพี่ยำยกร้านเนี่ย
คุ้มนะ
ค่ะมีทั้งกั้ง ทั้งปูทั้งไข่แมงดาเป็นยำสามไข่ด้วยค่ะแล้วก็จะใส่สามไข่ให้อีกต่าง
อืม อืม
เอ่อไข่ปูเจ็ดสิบนะคะ
หาก
อืมนี่แมงดาก็จะแน่นๆอย่าง
แล้วก็หอยแครงแปดสิบนะคะ
แน่นๆเงี้ยค่ะ
นี้เลยนะ
ค่ะขอบคุณนะ
อืม
แมงดานี่ก็ยกให้ทั้งตัวนะคะไม่มีปักแบบ
คะ แม่นี่เป็นสามไข่นะ
ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นยำสามไข่หนึ่งไข่แมงดาหนึ่งค่ะ
นี่สามไข่หนึ่งไข่แมงดาหนึ่ง น่าจะบอกเคล็ดลับนะ
<laughs>
การไปกินร้านเจเปิ้ลนะถ้าไข่แมงดาแปดสิบบาทนะหรือไข่ปลาเลเซียวก็หนึ่งร้อยบาทไข่ปูเจ็ดสิบบาทแต่ถ้ามารวมกันสามไข่ร้อยยี่สิบบาทนะ
ค่ะ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับรับประกันว่า
ถ้ากินสามไข่จะคุ้มค่ะพี่
กินสามไข่จะคุ้มนะ ให้แมงดาทั้งตัวนะครับ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าไปกดติดตามจะลดสิบบาทนะคะ
นี่กดติดตามกด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะ ทางร้านลดให้อีกสิบบาทนะครับ sub ละสิบบาทนะ
แยกน้ำค่ะแม่ลูกสาวแยกอันนี้ให้
โทษทีโทษที
นะมาแล้วกด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะ แล้วโชว์เลยนะ ที่ร้านลดให้อีกสิบบาทนะครับ ช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะ จัดโปรนะตอนนี้นะ อย่าลืมนะยำยกร้านห้าร้อยบาท
ค่ะต้องลองนะคะเมนูนี้
ได้ของทุกอย่างในร้านเลยนะครับ
ทานยำอะไร
ไม่ว่าปูม้ากุ้งสดปลาหมึก
ค่ะ
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาเซลมอน คือว่าของเห็นในร้านนี้ได้หมดใช่ไหมครับ
ได้หมดค่ะ
แม่
ยำยกร้านนะห้าร้อยบาทนะ ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนกันได้นะ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
น้องเบสอันนี้สามไข่
ค่ะแม่ถ้าสามไข่แม่ใส่กล่องมาแล้วหนูมัดเอง
อันนี้สามไข่ จ้าจดได้เลยค่ะ
นี่นะสามไข่นะ
เนี่ยค่ะสามไข่
เจ๊ขายไม่กำไรเลยครับ ยกร้านห้าร้อยบาทนะ
ลองลองนะคะเมนูนี้
ต้องลองต้องลอง
ค่ะ สักครู่นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ยำไข่แมงดานะแปดสิบบาท อันนี้เจ้าเดียวกันเหรอครับ
ค่ะเจ้าเดียวกันค่ะ
เจ้าเดียวกันเลยนะสามไข่กับไข่แมงดานะ แยกน้ำยำก็บอกได้นะ มีกล่องใส่พัสดุสวยงามนะครับ กล่องที่ร้านจะไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ ไข่แมงดาแปดสิบบาทนะไข่ทะลัก
เนี่ยค่ะไข่แบบแน่นๆกันเลยค่ะ
ไข่เป็นฝักเป็นฝักเลยนะ เปิดมาไม่พลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายที่ยำไข่แมงดานะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ
อร่อยไหมคะ แม่คะ อร่อยไหมคะ ขอบคุณนะคะ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ค่ะ รบกวนจดหน่อยนะคะ ลูกค้าระบุได้เลยนะคะ ว่าแยกน้ำยำหรือยำเลย
นะให้กันทั้งตัวเลยนะ ไม่มีกั๊กไม่มีโต๊ดนะ
หรือจะเอาเต็งอะคะ
เนี่ยค่ะ แปดสิบบาท
นี่นะ เออวันนี้ขอบคุณเจเปิ้ลมากนะครับเจเปิ้ลขอบคุณครับ น้องเบสขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมไป